ไปคือปลื้มใจแทนเจ้าหลายแท้
มันเป็นอย่างที่แบบครั้งแรกของเราด้วย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ จากชั่วโมงอ่ะบ่าย 4บ่าย 5เอ้ยบ่าย 4 โมงเช้า 5 โมงเช้าเที่ยงบ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4บ่าย 5 6 1 2 2 ทุ่มครึ่งนี่ เกือบ 12 ชั่วโมงเต็มๆในการยืน
เกือบ 12ชั่วโมง
ตอนแรกว่า
อย่างเดียว
ในการ
5
นัดจบ4 โมงแลง
ในการ
ตาแดงหมดแล้ว
เรียนรู้โซเชียล
ง่วงนอน
พอถามว่าไปถามเพื่อนผู้เพื่อน ไปถามผู้เพื่อน
บ่ถามเจ้านี่แหละข่อย
ถาม เจ้านั่นละ
บ่คอยเมื่อยเอาคุณจุ๋ง
โอ้ยไม่ซั่นเว้าเบิดมื้อยังค่ำ
คอยเมื่อยถามเพื่อนเลยเอาเพื่อนเอาต้องถามเพิ่น ต้องถามเพิ่นคือเพิ่นมาเรียนรู้โซเชียลกับเฮาเราเป็นยังไงนี่ทั้งมูวีแอน
หน่อย
JM จีบมุงรวดด้วย
น้าจ่อยเนาะ
ครับ
ก็เห็นอยู่หน้าเวทีสาวน้อยอยู่เป็นประจำ
สวัสดีครับครับ
เป็นจั่งใดเรียนมื้อนี้แล้วมันคือกับเจ้าของคิดไว้ตอนบ่ทันได้เรียนบ่
โอ้ไกลอะไร
ไกลหลายค่ะ
ฮะ
ได้ความรู้หลายขนาด
อันที่เฮ็ดไป
เฮ็ดไปถือกล้องซื่อ
มันถูกต้องบ่
บ่
ๆกะบ่ถืกบัดใดถืกแหน่ห่าลางหม้องก็ถืกห่าลางหม้องก็บ่ถืก
ครับ อา
ก็ถึงสงสัยครับว่าเอ๊ะคือเป็นจั่งซี้จั่งซี้
แต่มามื้อนี้บอสให้กระจ่างอีหลีค่ะ
มามื้อนี้ กระจ่างเลย
กระจ่างเลยค่ะ จากที่ว่าคิดไปอีกแบบนึงแต่ว่าบอสมาให้
แจ่มเลยบัดนี้
ความกระจ่างเลยค่ะ
จะ จากที่ว่า
กระจ่างอีหลี
งูๆปลาๆ
ส่วงบ่
ส่วงเลยค่ะ
ส่วงเลย
คันไปแต่งแก้ก็ถูกหม้องคักแล้วว่าติ
โอ้ยหมอทำดีให้
แม่นค่ะโอ้แต่งแก่ หมอทำดีค่ะ
<laughs> หมอทำดีดีมื้อนี้
ส่วงวะเลย
ส่วง
ส่วงวะเลยค่ะโอ้
ยิ่งเจออาจารย์อำนวย แฮ่งแต่ส่วงคักบัดนี้
ค่ะ
ครับ
แฮ่งแต่แบบว่า โล่งเลยผมปุ๊บ
คนที่มา
รู้วิธีการ
ถามความ
ครับ
ค่ะรู้วิธีการ
แล้วบ่แล้วรู้ได้แรงบันดาลใจแล้วบ่แล้ว
แม่นค่ะ
แม่น
รู้เรื่องฮอดหลังบ้าน
ได้ข้อคิดได้ฮอดหลังบ้าน
แม่นค่ะโอ้ได้ รู้
กฎข้อห้ามต่างๆบัดนี้
ผมสงสัยแต่หลังบ้าน
ค่ะ
แม่น
ก็จะรู้หมดแล้วบัดนี้
การเขียนว่าจั่งใดการหยังครับโอ้
การอิหยังก็รู้หมดเลยค่ะ
กระจ่างเลยบัดนี้
โอ้ขอบคุณบอสโจขอบคุณ
ถ้าบ่มี
เสี่ยนนท์ขอบคุณทุกคน
มื้อนี้นี่
ที่
โอ้
ให้ความกระจ่างให้แบบให้ความรู้หลาย
นี่ก็ แรงบันดาลใจผู้หนึ่ง
แม่นค่ะแรงบันดาลใจ
เสียครับ
ครับ
ค่ะ
การใช้ครับน้องๆ
แม่นค่ะให้อีหลีค่ะบ่มี เว้าแล้วก็
เวลาเว้าออกคลิปก็เว้าท่อเว้าแล้วเนาะเว้าท่อเว้าท่อเว้าได้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะ
แม่น
แต่ อยู่ในห้องประชุมเรามีหยัง
ค่ะ
ก็ถึก
เต็ม
ร้อนคักก็แก้ผ้า
ที่
โอ้
เว้าอีก
แม่น
เดี๋ยว
ยร้อน
ค่ะ
ขออนุญาตน้อยๆนี่ต้อง
คักอีหลี
ครับ
ขอบคุณคนนี้เลย
ครับ
ผู้ผลักดัน นะครับพี่หมกนะครับต้องขอบคุณด้วยเป็น FC สาวน้อยเล่นแพง
ครับ ดูแลน้องตั้งแต่เมื่อวานนี้
ขอบคุณบอสเหมือนกัน
จนเท่าปานนี้
ครับ
ขอบคุณบอสเหมือนกันนะคะ
ผู้ประสานงานทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับจนงานนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดขึ้นจุด จนจบด้วยอย่าง
สวย
ราบรื่นและสวยงาม
รู้จักความของบอสรู้จักความ
สวยงามอีหลีบอส
สวยจบแบบสวยงาม
ความรู้เต็มๆเลย
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยค่ะ
ผมก็รู้จะได้ใส่คือมาอีก4 ชั่วโมงเนาะ จากเขาเริ่มบ่าย 4มาดึกเขาเพิ่มอีก4 ชั่วโมงอะ
ความรู้เต็มๆค่ะป้าจาก5 ชั่วโมงบอสแถมให้อีกเป็น12 ชั่วโมง
เลี้ยงเขาสอง
จากตอนแรกว่า4 โมงแลง
เรียกเขาเพิ่มอีก
เลี้ยงเขาเพิ่มอีก
ใช่
กลับบ้านอีกค่ะ แต่ความรู้พร้อม
อิ่มอิ่มเลยค่ะได้ความรู้เอาไปหลาย
แม่นค่ะแต่ความรู้
เมื่อกี้ถามอีกน้อยแล้วนะขอบคุณนะต้องไปถามพวกพี่ที่ไม่เคยรู้อะไรเลย
เออ
อันนี้เจ้าของ
เจ้าของ
รีสอร์ท
ริเวอร์ไซด์ฮิล
ริเวอร์ไซด์ฮิลรีสอร์ทกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
กาญจนะ
โอ้กาญจนะ
ชื่ออะไรนะครับรีเวอร์
ริเวอร์ไซด์ฮิลรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทค่ะ
มันจะเป็นอยู่
ค่ะ อยู่กาญจนบุรีนะคะอยู่ใกล้น้ำตกไทรโยคน้อยแค่2 กิโลเองนะคะ
โอ้เนี่ย
ใช่ค่ะสวยงามมากค่ะ
เรารู้ไว้แล้วก็
มีแบบแพพักด้วยนะคะ แล้วก็มีบ้านพักบังกะโล แล้วก็มีร้านอาหาร
ผู้ใดเสียวเมียบ้านนะว่าแดนเซอร์ไหม
เห็นภูเขาตะนาวศรีด้วยนะคะ
โอ้
ติดแม่น้ำแคว
ติดแม่น้ำแคน้อย
ใช่ติดแม่น้ำแควน้อยเลยค่ะ
เอาฝาก FC สาว
แพนี่สามารถนั่งหน้าแพแล้วก็เอาเท้าหย่อนน้ำได้เลยนะคะ มีน้ำไหลเชี่ยวตลอดเวลาใช่ค่ะ อาหารอร่อย
ฝาก FC สาวน้อยเพชรแพงเนาะมีโอกาสครับไปกันนะจ๊ะบุรี
นะคะยินดีต้อนรับทั้งคณะเลยนะคะ
ผมเคยไปเที่ยวน้ำตก
น้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ อยู่ใกล้กันเลยค่ะนิดเดียวเองใช่ค่ะ
ผมจำชื่อไม่ได้ว่าน้ำตกอะไร
น้ำตกไทรโยคน้อยค่ะ สวยมาก
สวยนั่นน่ะ
ค่ะ
สวยมาก
ต้อนรับสาวน้อยเพชรบ้าน
ไม่
บอสโจและคณะทุกท่านนะคะ
คนที่เราทำ
เป็นไงครับ คุ้มค่าไหมสำหรับการเดินทางมาจากกาญจนบุรีมาถึงขอนแก่นวันนี้
ถามว่าคุ้มไหมตอบเลยว่ามากนะคะ จากใจจริงนะคะ ไม่ได้อวยกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงมาไกลนะคะ แล้วก็ได้ความรู้แบบแน่นๆเต็มๆเน้นๆนะคะ แล้วก็จะไปสร้างตรงนี้ให้เป็นโอกาส
แล้ว
ไปต่อยอด
ต่อยอดได้
ครับ
วิทยากรทุกคนเข้าใจง่ายเนาะ
เข้าใจง่ายน่ารักทุกคนค่ะ
เข้าใจง่ายอะค่ะ
สอนแบบ
เข้าใจง่ายแล้วก็น่ารักทุกคนค่ะ
อย่างแกพูดอะ
ถามอะไรสามารถตอบแล้วบอกได้หมดเลย
อย่างบอสพูดอะไม่มีกั๊ก
ใช่ไม่มีกั๊กเลยค่ะ
นโยบายก็คือจับมือทำไม่ต้องทฤษฎีวิชาการอะไรมากมาย
ใช่
เอาที่ทำแล้ว
เป็นกันเองธรรมชาติมากเลยค่ะ ไม่ต้องมีอีโก้
ไม่กดดันอะไรเลยนะ
กดดันเลยค่ะ มาถึงก็ถามอะไรตอบได้หมดเลย
คนเรียนก็สบายใจ
ใช่
ครับ
ก็มีความสุขอ่ะ เรามีความสุขเนาะ
happy ค่ะ
ค่ะ happy
หลายกิโลมากเลยนะคะ จากกาญจนบุรีมาที่นี่
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็ดีใจค่ะ
อธิบายก็เข้าใจง่ายๆแบบ
มากมาย
โอ้ยลื่นเลยเนาะ
วันนี้ได้ทั้งมิตรภาพดีๆ ได้ความรู้กลับไปนะคะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ แถมที่สำคัญได้รุ่นหนึ่งด้วยค่ะ
นี่
อาชีพ
หนึ่ง
หนึ่ง
JO1
ชื่อช่อง
Official
ชื่อช่องมีนะครับ
ชื่อช่อง
คุณชื่อช่อง
ตอนนี้ยังไม่ทำช่อง
ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วชื่อช่องว่าอะไรเอาแต่
ช่องเหรอคะ
ช่องอะไรครับ
ช่องของตัวเอง
ช่อง YouTube ใช่ไหมฮะ
ช่อง YouTube
ค่ะ
ชื่อช่องอะไรครับ
จอย
จอย
โอ
จอยภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
ภาษาไทยค่ะ
จอ
จอย
อย
ใช่ค่ะ
JO1
JO
Official นะครับเอาฝากพี่น้องครับ
คนมองว่าปั่นผู้ว่าวุฒิคนที่มองว่าปั่นผู้ว่าวุฒิเสาเลยดิจอยแอนโจ
จอย
คนจะมองว่าจอยแอนโจ
โอ้เขาที่ว่าเขา
ฮะ เอ้าฝนตกเลย
ฝนตกจอยเว้าว่าดินบ่
ไม่พี่เขาชื่อจอย ไม่ให้จอยแบบภาษาไทยนะครับ เพราะว่าคือเวลาคน search เนี่ยเวลาคน search
มันจะได้หาง่าย
เขาไปอยู่ประเทศอังกฤษเนาะเพราะคนส่วนมากของเราคนไทยฉะนั้นคือ เข้าใจอยู่ว่าเราอยาก go inter แต่ว่าแบบที่เขาขอเวลาเขา search คนทั่วไปไงจอยนี้เวลาคนเขาจอยทั่วไปมันก็จะเด้งช่องเราขึ้นมาด้วยไงนี่มีโอกาสที่จะมองเห็นเยอะ นี่อ่ะแล้วถามพี่แอนต่อเลยนะอันนี้พี่จอยนี่
สวัสดี
แอน
มุกจีบเจแอนนะคะ
มุ้งจีบเจแอนจูจีบเจแอนได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหมีเรื่องอีกแล้ว
อันยะอีกแล้วเจ้า
อันยะอันยะ
สมัคร สมัครแล้วมุ้งจีบเจแอน
ค่ะ
มุ้งจีบเจแอนแล้วโจจีบเจแอนได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย
เรื่องบอ
วันโจมีเรื่องแล้ว
มีเรื่องแล้วบอสโจ
จีบได้มานี่
จีบเกนไม่ได้
จีบได้แล้วให้อภัยแล้ว
อ่ะวันนี้ถามพี่แอนตรงๆว่าอะไรยังไงความรู้อะไร
สวัสดีค่ะแอนนะคะ เป็นผู้บริหารก็คือเจ้าของโรงงานมุงจีเจแอนนะคะ ก็คือบริษัท KS Decoration นะคะ ที่โรงงานอยู่ที่ประชาร่วมใจ 67 มินบุรีกรุงเทพนะคะ ก็ถามว่าภูมิใจไหมก็คือ ถามว่าเป็นไหมก็คือเป็นนะคะ เบื้องต้นแต่เราไม่รู้จักเชิงลึกว่าข้างใน YouTube หรือเพจ Facebook อะไรมันมีอะไรในที่ลึกมาก และทีนี้คือซึ่งเรามาอยู่ในจุดที่ขอนแก่นบ้านเฮานี่แหละ มันโล่งเลยแบบว่าจัดต่อจังไดอีหยังปกติเฮาสิอาศัยแต่ลูกน้องแม่นบ่คะตอนนี้เราไม่ต้องแล้วสวงวะเลยแม่สวงวะเลย
เจ๊ไม่ง้อเธอแล้วนะ
เจ๊ไม่ง้อแล้วเจ๊ไม่เอาแล้วก็คือแบบ
ช่วงมาอีกเลย
ต้องถามว่าเมื่อก่อนน่ะที่ถามเหมือนแบบว่าถามว่าต้องใส่แอปอีหยังมาตัดคลิปตัวนี้สิใส่เสียงจังไดให้มันดังเบ้าคือเพิ่นให้มันดังติงคือเพิ่นบ่ฮู้
มามือนี่
มามื้อนี้โอ้ยมองเดียว
ว้าย
มันอยู่นี่ตัวนี้สิ
อายะเลยโล่งเล แหมแบบ เฮ็ดเป็นเบิดแล้วบ่งอเลยมันอยู่ใน
บ่งอเลย
เออ
สมองแล้ว ใครบ่มาน่ะถือว่า ผ่า
น่า
อ่า
ซ้ำมาถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วพี่น้อง
เพื่อน
หลายก็ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วอยู่นี่นะ
คุ้มเลยนะเนาะคุ้ม
คุ้มค่ามาก
เป็นไห
ค่า
เลย
ยาเอาให้เรา
ซ้ำคือเบิ่งขนาดข่อยเป็นเจ้าของโรงงานแท้ๆข่อยยังมานั่นเอาเจ้าหมู่เจ้าทาหยัง
เออ เออ
เนี่ยเราแบ่งหน้า
รออะไรล่ะ
รออะไรคะ
เราแบ่งหน้าให้เขาเครื่องหนึงเอาเด่น
อุ้ยหน้าข่อยหลายกว่านี้อยู่แล้วเพื่อน
<laughs>
เออ
เฮ็ดได้
นี่แม่นี่หน้าเขาเลย
เขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะ
ครับเอาขอบคุณพี่แอนมากๆนะคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับโอกาส
ับขอให้ธุรกิจเฮงๆปังๆดังๆโซเชียล
รวยๆ
คนติดตามอันเนี้ย
อายาอย่าผ่าเด้อมุงจิเจนฝากได้เด้อจ้าเด้
อัญญา
คร
อ รับังานทั่วประเทศจ้า
บ ครับ
โอเคครับฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
โอเคครับคลิปนี้